สวัสดีค่ะ นักเรียนป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณ krutukta ค่ะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะมาเรียนเรื่องที่หนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตเป็นยังไงบ้าง สิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะยังไงบ้าง เด็กๆทราบไหมอ่ะเราก็จะได้มาเรียนรู้กันในบทนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาอ่านนะคะ ไปพร้อมกันนะคะ อ่านเนื้อเรื่องนะคะ เห็นไหมคะ เห็นรูปสุนัขไหมอ่ะคิดก่อนอ่านสิ่งมีชีวิตทำอะไรได้บ้างนะคะ หลังจากที่เราอ่านในเรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนตอบนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะอ่ะเริ่มกันเลยค่ะ
เรื่องที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เปียกปูนเป็นสุนัขตัวโปรดของทุกคนในบ้าน ข้าวตูเก็บเปียกปูนมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ เมื่อก่อนเปียกปูนมีรูปร่างผอมโซ หายใจนำอากาศเข้าและออกเร็วๆ หรือหายใจหอบ เคลื่อนไหวช้า หลังจากข้าวตูคอยดูแลและให้กินอาหาร เปียกปูนก็เจริญเติบโตมีขนาดร่างกายใหญ่ขึ้น วันหนึ่ง มันพบรักกับปุกปุย ซึ่งเป็นสุนัขข้างบ้าน หลังจากที่พวกมันสืบพันธุ์ก็มีลูกสุนัขเล็กๆจำนวนสามตัว ซึ่งมีลักษณะคล้ายเปียกปูนและปุกปุย เช้าวันหนึ่ง เปียกปูนวิ่งไปขับถ่ายที่สนามหญ้าเพื่อระบายของเสียออก สักพักมันเห็นกะลามะพร้าวที่คว่ำอยู่ จึงยกเท้าเขี่ยอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แต่กะลามะพร้าวเคลื่อนที่หนี เปียกปูนจึงตอบสนองด้วยการดึงเท้ากลับอย่างรวดเร็วและเห่าเสียงดัง พ่อจึงเดินไปที่สนามหญ้าแล้วเปิดกะลามะพร้าวออก ทันใดนั้นกบก็กระโดดออกมา ทั้งพ่อและเปียกปูนต่างสะดุ้งโหยง แล้วพ่อก็พูดขึ้นว่า ทำไมต้องเห่าเสียงดัง แค่มีกบอยู่ในกะลาเอง
อ่ะเด็กๆ เปียกปูนเป็นชื่อของอะไรคะ เป็นชื่อของสุนัขใช่ไหมคะ สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตไหม สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งเปียกปูนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยจะมีร่างกายที่ผอมใช่ไหมคะ เปียกปูนนะคะ แต่ก่อนเนี่ยจะมีร่าง อาจจะมีร่างกายที่ผอมเนาะ แต่ทีนี้นะคะ พอข้าวตูเนี่ยเก็บเปียกปูนมาเลี้ยงใช่ไหมคะ เปียกปูนก็เลยมีการเจริญเติบโตตัวใหญ่ขึ้นมานะคะ อ่ะแล้วก็เป็นยังไงต่อไปคะเปียกปูนก็พบรักนะคะกับปุ๊กปุ้ยนะคะซึ่งเป็นสุนัขข้างบ้านของข้าวตูนั่นเองนะคะแล้วสองสุนัขสองตัวนี้ก็มีการสืบพันธุ์นะคะจนมีลูกเล็กๆนะคะสามตัวขึ้นมานะคะซึ่งมีลักษณะที่คล้าย เปียกปูนแล้วก็ปุกปุยนะคะเห็นไหมคะเด็กๆดูในรูปนะคะในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ อ่ะแล้วเช้าวันหนึ่งนะคะเปียกปูนเนี่ยก็วิ่งไปถ่ายใช่ไหมคะที่สนามหญ้าเพื่อระบายของเสียออกแสดงว่าสิ่งมีชีวิตจะต้องสามารถขับถ่ายได้ใช่ไหมคะสักพักเนี่ยเปียกปูนมันก็เห็นอะไรคะเห็นกะลามะพร้าวที่คว่ำอยู่นะคะ จึงยกเท้าเขี่ยอย่างกล้าๆกลัวๆนะคะแต่กะลามะพร้าวสามารถเคลื่อนที่หนีเปียกปูนได้นะคะเปียกปูนเลยตกใจนักเรียนเปียกปูนตกใจก็เลยตอบสนองโดยการดึงเท้าออกมาจากนั้นก็เห่าอย่างเสียงดังมากๆนะคะพ่อก็เลยเดินเข้าไปดูนะคะพ่อก็เลยเปิดกะลามะพร้าวออกนะคะทันใดนั้นกบทันใดนั้นนะคะกบก็กระโดดออกมานะคะ อ่ะ มาอ่านต่อเลยนะ ว่าต่อไปนะคะข้าวตูเนี่ยรู้ว่าเปียกปูนเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับตนเองนะคะแล้วสิ่งมีชีวิตสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะมาฟังในช็อตนี้เลย
ข้าวตูรู้ว่าเปียกปูนเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับตนเอง เพราะเปียกปูนสามารถหายใจ เคลื่อนไหว กินอาหาร เจริญเติบโต สืบพันธุ์ ขับถ่าย และตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ที่มากระตุ้นหรือสิ่งเร้าได้ แต่สงสัยว่ากบกับกะลามะพร้าวเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ และสิ่งมีชีวิตจะมีลักษณะแตกต่างกับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไร
อ่ะเด็กๆเปียกปูนนะคะเปียกปูนเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับตนเองเลยอันนี้ข้าวตูกล่าวเอาไว้นะคะอ่าเพราะว่าเปียกปูนเนี่ยสามารถหายใจเคลื่อนไหวกินอาหารแล้วก็เจริญเติบโตสืบพันธุ์ขับถ่ายแล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้นะคะการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆเนี่ยแม้แต่ตัวเราก็มีการตอบสนองนะคะเมื่อเราเจ็บเราก็มีการร้องใช่ไหมคะร้องขึ้นมาหรือว่าบางคนก็มีการร้องไห้เลยใช่ไหมคะน้ำตาไหลเลยนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะกบกับกะลามะพร้าวเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ อ่ะทีนี้ก็เข้าสู่กิจกรรมที่หนึ่งเลยนะคะ อ่ะเด็กๆสังเกตนะ เด็กๆสังเกต อ่ะสุนัขสุนัขกินอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็สุนัขก็จะมีการเจริญเติบโต อ่าก็คอยวิ่งเล่นด้วยนะคะ เจริญเติบโตของเขานะคะ หนึ่งปีผ่านไปค่ะ สุนัขก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมา ก็เป็นยังไงคะ เจอคู่รักค่ะ พร้อมที่จะสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็ลูกตัวน้อยออกมาด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราอ่านมานะคะ เห็นไหมคะ ลูกนะคะ กับพ่อก็มาแล้วนะคะ กบอยู่ในกะลามะพร้าวค่ะ กะลามะพร้าวมันสามารถเคลื่อนที่ได้ พ่อก็เลยมาเปิดดู อ่า ก็เจอกบนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆเจอกบนะ
สิ่งมีชีวิตนะคะ นอกจากจะสามารถหายใจได้ กินอาหารได้ ขับถ่ายได้ เคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง ก็ยังจะสามารถเจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ และก็ยังตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นได้อีกด้วยค่ะ
อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะ เป็น อ่า เป็นภาพนะคะที่เราอ่านไปในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ ส่วนหน้า ยี่สิบสาม นะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร เมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ากบนะคะ กบกับกะลามะพร้าวเนี่ย ทำไมกะลามะพร้าวเนี่ยมันถึงเคลื่อนที่ได้ เพราะว่ากบใช่ไหมคะ อยู่ในกะลามะพร้าวนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วการตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คือเมื่อสุนัขตกใจสุนัขมันก็เห่าใช่ไหมคะ กบก็ตกใจเหมือนกัน กบก็เป็นไงคะ พยายามจะออกจากกะลามะพร้าว แต่ว่าออกไม่ได้ มันก็เลยทำให้กะลามะพร้าวเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ทันใดนั้น พ่อกับข้าวตูเนี่ยก็ได้ยินเสียงเจ้าเปียกปูนร้องขึ้นมา พ่อกับเปียก พ่อกับข้าวตูก็เลยมาดูนะคะ เพื่อเปิดกะลามะพร้าวก็เห็นกบนะคะ อ่ะ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยนักเรียนจะต้องมีการหายใจกินอาหารขับถ่ายเคลื่อนไหวเจริญเติบโตสืบพันธุ์แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาเข้าสู่ แบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ จากเนื้อเรื่องที่เราอ่านมานะคะ จากเนื้อเรื่องที่เราอ่านมาเนี่ย คำถามนะคะ ก่อนที่เราจะอ่านเนื้อเรื่องเนี่ย คุณครูได้ถามว่าสิ่งมีชีวิตทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ วงกลมล้อมรอบคำที่กำหนดให้นะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ วงกลมได้มากกว่าหนึ่งคำเลยอ่ะ หรือว่าจะวง หรือว่าจะวงกลมไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องเป็นยังไงได้บ้างคะ เอาแถวแรกก่อนค่ะ หายใจนะคะ แล้วก็มีการหยุดนิ่งไหมคะ ไม่นะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวเองได้นะคะ อ่า เคลื่อนไหวได้ แล้วก็มีอะไรอีกคะ เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์ค่ะ ขับถ่ายได้ กินอาหารได้นะคะ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นะคะ อ่ะ ส่วนต้นไม้ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต้นไม้เนี่ยจะเคลื่อนไหวเองไม่ได้นะคะ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาให้นักเรียนเขียนคำว่าหายใจนะคะ เจริญเติบโตแล้วก็สืบพันธุ์นะคะ อ่ะ ให้เด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ คำว่าหายใจก็เขียนสองบรรทัดเลยนะคะ เจริญเติบโตก็เขียนสองบรรทัดค่ะ สืบพันธุ์ก็เขียนสองบรรทัด อย่าลืมเขียนไปด้วยสะกดไปด้วยนะคะ เพื่อว่าเด็กๆจะได้ฝึกไปในตัวด้วยนะคะ เรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีภาษาไทยอยู่ในนี้ด้วย ฉะนั้นนักเรียนจะต้องฝึกด้วยนะคะ จะได้เก่งๆนะอ่ะยังมีต่อนะคะยังอยู่ในหน้าที่ยี่สิบเก้าอยู่ครับ อ่าเขียนคำว่าขับถ่ายนะคะสองบรรทัดนะคะเขียนคำว่าตอบสนองสองบรรทัดค่ะเขียนคำว่าสิ่งเร้าสองบรรทัดนะคะอ่ะ ทีนี้ก็มาดูกิจกรรมที่หนึ่งนะคะจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรคะเด็กๆอ่ะดูในหนังสือได้นะเพื่อรวบรวมข้อมูลและเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะเขียนลงในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบด้วยนะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะซึ่งคุณครูก็จะมีชื่อสิ่งต่างๆมาให้เด็กๆนะคะเพียงสองชื่อก็คือ มีแมวแล้วก็มี หนังสือนะคะคุณครูกำหนดให้เด็กๆเลยนะะจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะให้เด็กๆติ๊กนะคะ ติ๊กลักษณะ ที่สังเกตได้นะคะติ๊กลักษณะว่าแมวสามารถหายใจได้ไหมแมวสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองไหมแมวกินอาหารได้ไหมนะคะก็คือให้เด็กๆติ๊กไปนะคะอ่ะมาติ๊กพร้อมกันดีกว่าแมวหายใจได้ไหมคะ หายใจได้ค่ะเคลื่อนไหวเองได้ไหม ได้นะคะกินอาหารได้เจริญเติบโตได้นะคะแล้วก็มีการสืบพันธุ์ค่ะแล้วก็มีการขับถ่ายนะคะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเห็นไหมคะแมวก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะซึ่งมีลักษณะคล้ายๆเปียกปูนเลยนะคะอ่ะแล้วก็มีลักษณะต่างๆแบบนี้เลยนะคะนักเรียนเนาะเพราะว่าแมวเป็นสิ่งมีชีวิตฉะนั้นก็ต้องหายใจได้เคลื่อนไหวได้กินอาหารได้สืบพันธุ์ได้ขับถ่ายได้ตอบสนองได้แล้วก็มีการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะต่อไปหนังสือค่ะ หนังสือหายใจได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะว่าหนังสือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะเคลื่อนไหวเองได้ไหมไม่ได้เช่นกันค่ะหนังสือเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตฉะนั้นเนี่ยหนังสือก็ไม่มีลักษณะต่างๆเหมือนแมวนะคะแล้วก็ ให้ติ๊กแบบคุณครูนะคะทำตามคุณครูให้ขีดละละละเอาไว้เลยนะคะเพราะว่าหนังสือเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็มีรูปภาพนะคะสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมาให้นักเรียนดูนะคะ ทีนี้นะคะสิ่งมีชีวิตที่คุณครูวงกลมให้เด็กๆนะคะที่วงกลมเอาไว้เป็นสีฟ้านะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตก็ เป็นที่คุณครูวงกลมไว้สีชมพูนะคะส่วน คนนะคะนักเรียนก็จัดคนอยู่ในกลุ่มจัดคนอยู่ใน กลุ่มสีฟ้าหรือว่าสีชมพูคะกลุ่มสีฟ้านะคะเราก็เอาไปเขียนในหน้าที่สามสิบเอ็ดเลยค่ะนะคะเอาไปเขียนลงในหน้าที่สามสิบเอ็ดเลยนะคะจากที่เราสังเกตนะคะเห็นไหมคะตารางที่สองนะคะการจัดกลุ่มสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตและกลุ่มไม่มีชีวิตนะคะสิ่งมีชีวิตได้แก่อะไรบ้างนะเมื่อกี้ที่เราวงกลมสีชมพูก็จะมีคนต้นไม้ดอกไม้นะคะปลาแมวแล้วก็สุนัขค่ะสิ่งไม่มีชีวิตก็จะเป็น โทรศัพท์ลูกบอลนะคะแล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็พาเด็กๆนะคะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะอ่ะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามหน้าเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะ เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะอ่ะเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ